ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายครับผม กับช่วงเช้าๆของวันที่สิบเอ็ด มกราคมสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดครับ เอาคือเก่าคือเดิมครับ วันนี้มีควายมานำเสนอให้พี่น้อง สองตัวครับ สองตัวเป็นแม่ลูกเด้อครับ แม่ลูกลูกตัวผู้ครับ นี่ครับ นี่ครับแม่ลูกลูกตัวผู้ครับ เอาไปเมืองรายละเอียดแม่ก่อนครับผม นี่ครับ ตัวนี้เป็นแม่ลูกลูกตัวผู้ครับ แม่ท้องอีกหกเดือนกว่าจะเข้าเจ็ดเดือนครับ ท้องกับหยกมงคลเด้อครับพี่น้องกับส่วนสูง หนึ่งร้อยสามสิบเก้าครับผม กับส่วนสูงหนึ่งร้อยสามสิบเก้าครับผม เป็นแม่ลูกลูกตัวผู้ครับนี่ครับ เป็นแม่ ใหญ่ๆอ่างๆครับพี่น้อง อ่าบ่ทันได้เต็มปานใดครับนี่ครับ ตัวใหญ่ตัวอ่างดีเด้อครับพี่น้อง นี่ครับมึงหน้าตาครับ มึงหน้าตาหน้าหวานครับหน้าตาดีครับพี่น้อง หน้าตาดีตาแต้มครับนี่ครับวงเขาหน้าตาดีครับ เล็บแข้งเล็บขางามครับพี่น้องนี่ครับ หรือบักเท้าใหญ่ๆคอมีอ่องเนี่ยครับตาแต้มแก้มจ้ำคอมีอ่อง มึงเล็บครับ เล็บแข้งเล็บขา โปขบปชีครับเล็บสวยครับ ถึงหน้าถึงหลังครับพี่น้อง เล็บดีนะครับ เล็บดีหน้าตาดีครับดังบ่ฉีกบ่บาดครับพี่น้องนี่ครับ กับส่วนสูงตัวแม่ ร้อยสามสิบเก้าครับทองกับหยกมงคลได้หกหกเดือนกว่าครับพี่น้องนี่ครับ ดูมันตัวแม่เลยครับนี่ครับ ตัวอ้างดีตัวทายดีนะครับพี่น้องนี่ครับ นี่ครับ ตัวดีครับ กินหญ้าจริงเชียงเชียงเลยนะครับแม่นี่ นี่ครับเอาพาไปเมืองไทยครับผม นี่ครับ ไทยใหญ่ๆครับพี่น้อง ไทยเปิดไทยกว้างดีครับเมืองหางครับพี่น้อง หางยาวหางลามดีครับนี่ครับ นี่ครับ ไทยเปิดไทยกว้างดีเด้อครับเนี่ยนี่ กับส่วนสูงหนึ่งร้อยสามสิบเก้าครับ ทองกับหยงมงคลได้ หกเดือนกว่าครับพี่น้องนี่ครับ เอาไปกินยานี่โอ้แม่ใหญ่เด้อครับพี่น้องนี่ครับ แม่สดแม่นุ่มดีครับพี่น้อง ครับ เอา เมืองไทยครับพี่น้องคุณนะ เมืองไทยเมืองหางครับคุณนะ ไทยเปิดไทยกว้างดีครับ เอาตัวเมียเอาไปเมืองรายละเอียดตัวลูกครับนี่ครับ มาแล้วครับตัวลูก หารอๆครับตัวผู้เนี่ยแหละครับผู้หนารอครับ ตัวนี้ก็ได้ประมาณแปดเดือน แปดเดือนไปหาเก้าเดือนนี่แหละครับพี่น้องแปดเดือนกว่าครับนี่ครับ ลูกผูครับ ขาวจนพูนเลยครับพี่น้องบ่มี บ่มี กะบ่มีดำเด้อครับพี่น้องนี่ครับ บ่มีกะบ่มีดำครับเป็นตัวผู้หนาล้อแข้งขาใหญ่ครับนี่ครับ ดังสี ออกขาวเพียกเลยนะครับพี่น้อง ดอนถือตำราครับ นี่ครับ คอตันจี้ลือครับพี่น้องนี่ครับ คู่นี้ แม่ลูกลูกตัวผู้เนาะครับเนาะ นี่ครับไปไปหาแม่ แม่ลูกลูกตัวผู้ ตัวนี้เปิดไว้ในราคาหกหมื่นเก้าพันบาทได้ครับพี่น้องนี่ครับ แม่ลูกลูกตัวผู้ครับ เปิดไว้หกสิบเก้าครับผม อันใดสนจิตสนใจกับต่อรอง โทรมาสอบถามได้ครับเบอร์โทรศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์ห้าแปดสามเจ็ดสี่หนึ่งครับผม ติดต่อมาหาห้อยเอได้เลยครับผม นี่ครับ เปิดไว้ หกหมื่น เก้าพันบาทครับ หรือสิเอาแต่แม่แต่ลูกก็ได้ครับพี่น้องแยกเด้อครับผม โทรมาต่อรองได้ครับ แม่ก็แยก ลูกก็แยกครับนี่ครับ เปิดไว้หกหมื่นเก้าพันบาทนี่ครับ ลูก งามๆนี่ครับพี่น้องกินหญ้าดีๆเด้อครับแม่นี่กินหญ้าอย่างดีเลยครับพี่น้อง ครับ ไปหกสิบเก้าครับแม่ลูกลูกตัวผู้ซื้อสองได้สามครับ นี่ครับ หรืออยากได้ไป ถึงโค้มกะโทรมาต่อรองได้ครับนี่ครับ หน้าตาดีเด้อครับคุณ หน้าตาดี ครับ อัตลักษณ์ดีหน้าตาดีแข้งขาดีครับ เล็บงามครับพี่น้องนี่ครับ เปิดไปหกหมื่นเก้าพันบาทครับ หรือท่านใดที่มาชมตัวจริงหนาคอกหนาฟาร์มก็มาชมได้ครับ บ้านท่าประทายตำบลกึ้ง อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามครับ นี่ครับพี่น้องเอา เนี่ยลูกลูกตัวผู้ครับ เดี๋ยวสิพาปล่อยไป ให้กินหญ้าเมืองเด้อครับพี่น้องเมืองการกินหญ้าครับ ครับพี่น้องเอามาเมืองการกินหญ้าครับ นี่ครับ เมืองกินหญ้าเลยครับพี่น้อง เนี่ยลูกลูกตัวผู้ครับ มาเอาไปใส่หญ้าครับ เพราะยังขาดน้ำเลี้ยงอยู่นิดนึงครับพี่น้องนี่ครับ เมืองการกินหญ้าครับ โอ้มึงเอาเลยครับพี่น้อง มาไปน้ำพี่น้องนี่บ่ผิดหวังครับ หญ้าผู้ หญ้าผู้ใดหลายครับพี่น้องนี่มาเอาไปเลี้ยงครับ เป็นตะเลี้ยงครับแม่นี่เพื่อมึงกินหญ้าครับพี่น้อง เอาท้ายให้แบบ ให้พี่น้องมึงสดๆเลยครับแม่ลูกลูกตัวผู้ครับ แม่ท้องกับหยงมงคลได้อีก หกเดือนกว่าจะเข้าเจ็ดเดือนครับพี่น้องนี่ครับ มึงเอาครับพี่น้อง รับประกันการกินหญ้าเลยครับแม่นี่ นี่ครับพี่น้องคนนะ ลูกก็กินดีแล้วครับ ลูกคนนะ ครับ เปิดไว้หกหมื่นเก้าพันบาทครับเอาท่านใดสนจิตสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับพี่น้อง ราคานี่ก็พร้อมส่งให้พี่น้องคือเก่าครับภาคอีสานครับ ส่งฟรีครับพี่น้อง มาก็โทรติดต่อเข้ามาได้ครับหกหมื่นเก้าพันบาทครับ กับแม่ลูกแม่ทองครับซื้อสองได้สามรับประกันทองครับ ตรวจทองเรียบร้อยครับเอา นี่ครับพี่น้อง เอาสำหรับมื้อนี้ มีมาให้พี่น้องได้ชมสองตัวด้วยครับพี่น้องนี่แหละครับซื้อสองได้สามครับ ฝากพี่ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตาม ฝากกด ซับสไครบ์ ให้ทางช่องใบปอฟาร์ม ชาแนล เด้อครับพี่น้อง เพื่อสิหางัวควายมาให้พี่น้องได้ชมครับ นี่ครับ นี่นะครับพี่น้องโอ้ กินหญ้าดีครับ บ่ผิดหวังแน่นอนครับ หกหมื่นเก้าพันบาทครับติดต่อเข้ามาได้ครับพี่น้องเบอร์โทรศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์ห้าแปด สามเจ็ดสี่หนึ่งครับนี่ครับพี่น้อง โตสดสดโต มันเลยครับการกินหญ้าเลยครับ เอาครับสำหรับมือมือนี้ก็มีมาให้พี่น้องได้ชมได้เพียงเท่านี้เด้อครับพี่น้อง ขอให้พี่น้องโชคดี อยู่ดีมีแห้งครับครับสวัสดีครับ